และนี่ก็คือนะฮะฉากอำลา ค่ายบางระจันจริงๆนะ อยากจะให้ชมนะแบตเตอรี่ก็อ่อนแล้วนะเหลืออยู่ขีดเดียวเท่านั้นนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ถือว่า เป็นการเตรียมมาอย่างดีนะครับวันนี้
ทำอะไรที่นี่
แบตเตอรี่นี่เพียงพอสำหรับความต้องการของผมเลยทีเดียววันนี้นะครับ
กัน
เอาให้ผมชนิดที่ว่าหายอยากไปเลยวันนี้
ไปไกล
นะอัด8 กิกยังไม่เต็มนะตอนนี้
ถึงเขา
สมใจอยากผมเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งนะฮะที่อยาก จะให้ท่านผู้ชมนะฮะ
ไม่
สัมผัส เหมือนผมที่สัมผัสอยู่ในขณะนี้นะก็คือกลิ่นไอของ นะออกซิเจน อากาศบริสุทธิ์ 100% นะ
เพิ่งมาเจอว่าฉัน
สุดยอด นะ
รักเธอมาก
ซึ่งนะ450 บาทนี่
ใจที่ฉัน
ท่านหาชมที่ไหนไม่ได้อีกแล้ววันนี้นะฮะ
ไม่รู้
450 บาทหาชมไม่ได้นะ ต้องใจถึงเท่านั้นนะครับ <laughs> ต้องใจถึงเท่านั้น <laughs> นะ นี่คือเงิน450 บาทนะซึ่ง ให้เราได้มาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆ นะครับ จากค่ายบางระจันนะ ก็ถือว่านะ เป็นการ เป็นของขวัญนะวันเกิดนะของผมก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินผ่านกำแพงรอบนอกนะของค่ายบางระจันนะ ซึ่งมี ลูกพี่นะ ใครก็ไม่รู้ดูเอา <laughs> นี่เป็นกำแพงชั้นนอกนะครับเราก็จะออกจากค่ายบางระจันแล้วนะครับ ก็จะเดินทางกลับ นะจะเดินทางกลับกทม.อีกแล้วนะฮะนี่คือต้นมะขามใหญ่ ใหญ่มากอายุไม่ต่ำกว่า100 ปี
เธอฝืนใจแกล้งรักกัน
มีการใช้ภาษาอีสานอีกนะในการสนทนากัน ให้ได้ยินแว่วๆอีก เป็นไงพี่จอย ประสบการณ์วันนี้
สะใจแล้วก็สมใจที่ได้มาอยากจะมา
450 บาทคุ้มไหม
แล้วก็ค่าแรง450 บาท
คุ้มไหม410คุ้มไหมฮะคุ้มจริงๆนะผมว่านะ สุดยอดนะหาที่ไหนไม่ได้เลยฮะ450 บาท นั่นคือห้องสุขานะ นั่นคือสุขา
ทนดูมาอยู่นานเหตุผลไม่ค่อยมี
ระหว่างนี้ก็จะมีการแพนกล้องไปเรื่อยๆนะ
ฉันอยู่อีกต่อไป ฉันไม่มีอะไรต้องโกรธไม่จำเป็นต้องมาขอโทษฉันก็โตพอที่จะคิดจะเข้าใจ ความผิดที่มีมีเพียงเรื่องเดียว ที่ฉันไม่รู้อะไร ต้องทำให้เธอฝืนใจแกล้งรักกัน
นี่แหละครับเที่ยวเมืองไทยไม่ไปไม่รู้จริงๆนะฮะ
ทำให้เธอฝืนใจแกล้ง
450 บาท พาท่านไปเที่ยวได้
เฮ้ยไม่ต้อง